ต่อที่ทางใต้อีกเนี่ยนะครับชาวมุสลิมยะลานี่แห่รับได้คนละชากาส
ค่ะ ซากาต
นะครับห้างทองมุสลิมะนะครับ10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนกันอย่างคึกคักเลยครับ
อืม
โดยอีก5วันนะครับก่อนที่พี่น้องชาวมุสลิมจะได้เฉลิมฉลองนะครับอีดิฟฟิตรีฮิตร็อกศักราช 1414 นะครับตามบทบัญญัติในศาสนาอิสลามได้กำหนดให้ชาวมุสลิมทุกคนต้องจ่ายทานบังคับให้แก่มุสลิมคนยากจนสามารถจะลองเทศกาลละศีลอดอีดิฟฟิตรีพร้อมทางมุสลิมที่เหลือโดยวันที่ 16 เมษายนนะครับทางเจ้าของร้านทองเนี่ยนะครับชื่อว่ามุสลิมยะลานะครับในเขตยานการค้าเทศบาลนครยะลาได้เปิดร้านจ่ายทานซากาตนะครับซึ่งเป็นทานประจำปีโดยการนำทรัพย์สินส่วนเกินจำนวนหนึ่งเนี่ยมาแบ่งปันกับผู้ยากไร้ในช่วง 10 วันสุดท้ายก่อนเดือนรอมฎอนขณะนี้นะครับพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมจนมากสังใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ผู้เด็กนะครับผู้สูงอายุจูงลูกจูงหลานเดินทางเข้ามารับคิวรับเงินซากาตกันอย่างคึกคักโดยใบหน้าที่มีความสุขมีรอยยิ้มแล้วก็จะได้นำเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในวันเฉลิมฉลองฮารีรายอครับ
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันหารงบินอิสริสเจ้าของร้านค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นการจ่ายซากาสำหรับไล่ๆคนที่ตั้งใจจะมาเนี่ยก็อยากจนจริงๆนะคะแล้วก็มีเด็กกำพร้ามารับซึ่งก็ไม่ได้แค่มีเงินซากาค่ะจะมีการแจกชุดรายย่ออันกุรอานอินทผลัมแล้วก็ไล่ๆย่างค่ะที่จะสามารถนำไปใช้ในวันรายย่อได้ปีนี้เตรียมมาเยอะว่าปีที่แล้วค่ะซึ่งก็มีการกำหนดซากาวันเดียวแล้วก็จะมีการสำรองตามความต้องการของทุกคนสำหรับการจ่ายซากาตอิสลามนะคะได้มีการซ่อนให้จ่ายซากาตเป็นหลักอย่างหนึ่งซึ่งศาสดาได้กำหนดไว้ซากาตเกี่ยวข้องกับการมีรายได้ค้าขายซึ่งก็จะทำให้ได้ผลบุญความสุขปลอดภัยขจัดอุปสรรคต่างๆกับการทำงานชีวิตครอบครัวปลอดโรคซึ่งพระเจ้าจะให้พรให้ความคุ้มครองตามหนทางที่ศาสดากำหนดนั่นเองนะคะอันนี้ใครที่พอมีนะก็แจกจ่ายคนยากจนไปนั่นเองนะคะ
ครับ ก็วัน